Estate Corner ลำปาง ทรัพย์ที่ 1⃣2⃣1 โอกาสทอง ที่ดินสวนผสมพร้อมบ้านพัก ใกล้เมืองลำปาง หมู่บ้านนาแก้ว ตำบลนาแส่ง อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง ราคาพิเศษเพียงไร่ละ 250,000 บาท เนื้อที่รวม 8 ไร่ 1 งาน 59 ตารางวา ราคารวมทั้งแปลง 262,500 บาทเท่านั้น รายละเอียดทรัพย์ บ้านปูนชั้นเดียวหนึ่งหลังพร้อมเข้าอยู่หรือพักเฝ้าสวน สวนผลไม้หลากชนิด ต้นสัก สร้างมูลค่าเพิ่มในอนาคต พื้นที่ร่มรื่นลมเย็นทั้งวัน ถนนคอนกรีตเข้าถึงรถยนต์เข้าออกสะดวก เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักตากอากาศ ทำโฮมสเตย์ รีสอร์ทเล็กๆ ลงทุนทำสวนเกษตรผสมผสาน เก็บไว้เก็งกำไรในอนาคต ทำเลและการเดินทาง ใกล้ตลาดร้านค้าและเซเว่นอีเลฟเว่น ถึงเซ็นทรัลพลาซ่าลำปางเพียง 20 นาที โรงพยาบาลลำปาง โรงเรียนบุญวาทย์ 20 ถึง 25 นาที บรรยากาศดีเงียบสงบแต่ไม่ไกลจากสิ่งอำนวยความสะดวก สนใจติดต่อ Estate Corner ลำปาง คุณสมจิน โทร 092 491 3934 Line ID 092 767 6317